เดี๋ยววันนี้เราจะไป ดำน้ำ อะไรเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไป ดำน้ำ ไปเกาะอะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้โอ้
มีบ้องโก้ไง
ไปเกาะจานกับเกาะท้ายทรีเมื่อกี้อ่านสคริปต์มาแล้ว นี่เตรียมตัวเรียบร้อยฮะ แต่ยังไม่
ไม่นี่ท้ายวิดีโออ่ะ
ท้ายวิดีโอใช่ อะไรเขาเขา
อ๋อตัว
ใช่ใช่สวยงาม เรียบร้อยโอเค คุณแม่ <laughs> คุณแม่พร้อมแล้ว
อ๋อเราไปห้าขึ้นมาแล้ว
อืม
เรือมันเรือโน่นนะบอกแล้ว
อืมใช่
มาม่าไปไปไม่พาไปนี่อ่ะ เวลามาม่าไปก่อนเป๊ะอะไรอ่ะ
ดูแล้วน่าจะโคลงเพลงนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละ
เขาเยอะไปไหม
เฮ้ยรับรับไปเที่ยว
เที่ยวเลย
<laughs> นี่ครับขึ้น แม่คุณแม่ เขาเป็นรูปกันนะ เอาดูดู ตอนนี้ทุกคนครับ เราคุณแม่พามาถูกที่แล้ว อืมครับ อ๋อ
ยากยาก
ใช่ใช่
ไปล่างมันไม่ มาคุยเก็บมาม่าก็ได้หรอกที่เราคุยพยายาม ว่าจะ คือก็เอา
บังบัง เกาะอะไรนะ
เกาะจาน
เกาะจานกับเกาะ ซี
ไม่ถ้าถ้าจะลงก็ต้องไอ้นี่น่ะ
ครับ ใช่ใช่ ให้เบื่อลงได้
ไม่ไกลไกลจ้ะ
<laughs>
ไม่ไกลจ้ะ
ได้ได้มามานี่แหละสวยสวย
วิธีการใช้กับอันตรายในน้ำนะครับ
อ๋อมามา
ก็มาอย่างนี้นะพร้อมนะครับ ใส่ลงไปเดี๋ยวปั่นลองปั่นดูก่อนนะครับลองสวมใส่ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลองสวมใส่ดู
<laughs> ว่า ถ่ายคุณแม่ ได้ได้นี่แหละ <laughs> โอเคอะ
เดี๋ยวมันคือล้นหรอก
<laughs> น้ำมุกน้ำมุก
ยังยังเลย ได้ละ น้องมุกน้องมุกรัก
อะไรเลย อะไรอ่ะ
ก้ามปูไง
ไม่อยู่น้อยอะลูก
สดๆเลยนั่นอ่ะ
ไม่อยู่น้อยอะ
อันนี้เคยกินไหม
มันไม่ใช่ใครกินไว้มันรุด
พวกพี่อะมันต้องกินนะมันต้องให้เขากินหรอก
โอ้
อืมครับ
พวกเมื่อตัวน้าเลย
ปลาเลยนะ
ปลาลูกเตะ ตัวน้าเลยนี่
ปลาโอเค
อืม
เลยเลย
ตัวน้าเลย
นั่นไงเขาไปอยู่ในตัวแต่หินอ่ะ
มามาทำอะไรมาเหยียบ
เดี๋ยวนี้ห้ามอะไร
เออ
เดี๋ยว
And on and on we'll go.